โอเคครับวันนี้ก็ขอ โอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้ามีไมค์ขยับนะ เอ้ยไมค์ขยับอีกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่ง เกียของหาย อ๋ออยู่ในกล่องลืมลืมลืม โทษครับโทษ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินเลย อ๋อมันอยู่ในกล่องผมกินไปแล้ว วันนี้เราจะมา ตัดไม้ เดี๋ยวเขาบอกว่า ไม่ลงเมืองเลยเชีย บอกตรง ไม่ลงโว้ย อุตส่าห์ไปหาแกะลากแกะมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยใกล้จะมืด แป๊บนะ วันนี้ part นี้เราจะตัดไม้ทั้ง part เลย ไปลากแกะมาสามตัว คือเหล็กแม่งไม่มี ลากแกะดีกว่าโอเค ถ้าต้องสนอะไรมากครับนอนนอนแล้วก็จบจบคลิปไปเอาไม่ใช่ละ เสียเวลามากเลยการนอนนี่ผมอยากตัดคลิปนะไม่เอา มันไม่ดีมันไม่ดี จ้องบล็อกต่อตัวแล้วไปเปิด อ๋อนี่ไงดิน มีอยู่มีอยู่ ขึ้นแป๊บ วันนี้เราจะไปตัดไม้ที่ตรงนั้น ตัดให้หมดป่าเลยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเซฟเซฟปิ้งใช่ไหม เอา ตกน้ำ ถ้าเสียงผมเบาหรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวไป ตัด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  ไม่ได้ไปเล่นลงไม้เลย ก็กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆ คลิปนี้กว่าจะปล่อยก็ อะไรล่ะ อืมแป๊บนะ เก็บต้นไม้ต้นใหญ่มากแต่ว่ามันให้ไม้เยอะไง ตัดต้นเดียวให้ตั้งหลายต้นหนึ่ง ว้าวเซปปิ้งหลบต้นหนึ่งตัดต้นใหญ่ ว้าวว้าวว้าวมีอีกไหมไหม แป๊บนะ ทำไมใบไม้มันไม่โปร่งสีวะอ๋อลืมเปิด สีกราฟิก น่าจะไม่มีแล้วมั้ง อ๋อมีมีมี ขนาดเปิดแล้วนะมันยังมองไม่เห็นอีกเออ เดี๋ยวรอให้ผมได้โทรศัพท์ใหม่ก่อนนะ คือเดี๋ยว ไม่ต้องบอกเลยครับว่าเกมอะไรตัวเกมอะไร อัดไม่ให้หมดเลย อืม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ คือไม่ได้ใช้หูฟังบลูทูธไง แต่ว่าหูฟังบลูทูธแม่งเบาบางช่วงนะ ไม่เป็นไรแหละ อืม ขี้เกียจออกเสียงอยู่ด้วย ไม่แหลกเนาะ ภาพแหลกก็ขออภัยด้วยครับ ซึ่งมันปรับ frame rate ไม่ได้ ผมปรับได้ไม่รู้ ผมใช้ เอส ซี อาร์ Pro เนาะ มันน่าจะ bitrate ใช่ไหม bitrate กับ frame rate มันแตกต่างกันไหมวะ ไม่รู้ครับ พูดหาเพลงเหรอ part นี้เราจะสัญญาว่าเราจะมา ตัดไม้ เตรียมการสร้าง อะไรไม่รู้ ลงเหมืองก็ ไม่ได้ลงนะ ค่อยลง part หน้าแล้วกัน ตัดไม้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไม้ที่เราตัด part นี้เดี๋ยวผมไปสร้าง ทุกอย่างครับในรูปของเรา แล้วเราก็จะมาทำฟาร์มต้นไม้กัน เฮียนึกว่าอะไร โอ้ย ดอกไม้ผมเกลียดมากเลย มันไม่เก้บักครับ ผมสังเกตตั้งแต่ไว้ครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม เออ แม่งได้ตัดอันนึงว่าอะไรวะ ได้มาสองอัน ต้นไม้ ใหญ่เยอะนะแถวนี้ ตัดไม้ไงขวานพังให้หมด เราก็สัญญาว่าเราจะมาตัดไม้อัน part นี้ทั้ง part ซึ่งเมืองไม่ต้องลงกัน ค่อยลง เอ้ย เดี๋ยว part หน้าลงเหมืองก่อนดีไหม เรามีไม้เยอะแล้วเราก็ได้สร้างบ้านอยู่ดีเลย เออ part หน้าเดี๋ยวลงเหมืองครับ อาจจะลงนะ ถ้าไม่ขี้เกียจ เออ ตัดคลิปแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าเดี๋ยวขอไปฟาร์มไม้อันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา โอเคครับก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ จะพูดทำเหี้ยอะไร เออ ก็ไม่ได้ไปตัดไม้อะไรเพิ่มมา แค่ตัดไปแป๊บหนึ่ง เพื่อไม่ให้คลิปการ render คลิปที่ยาวนาน อ๋อ ถ้าทุกคนสังเกต ไม่ใส่ intro หรือ pre ไม่ใส่ เดี๋ยวเรา intro ใหม่จากเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ได้ยัง ไหนว่าคนเดินทำให้ เออ ตอนนี้แนวเขาถูกแฮ็กไปแล้วนะ อ่า เดอะไทเติ้ลอ่ะ เออ แนวเขาถูกแฮ็กครับ อยาก อยากรู้ว่าใครแฮกมาก ใช้ ASUS Zenfone อะไรนะ จำไม่ได้ มาถามดีกว่า ลืมลืมลืม โทษครับ โทษโทษ เอาตรงๆนะ คือผมก็สงสารเพื่อนมาก ได้ตั้งแปด subscribe ผมได้แค่เท่าไหร่แนวเก่าผมแค่สิบสี่เองตอนนี้ ก็ขยันเช็คแนวตัวเอง แนวเก่า ว่าได้กี่ sub แล้ว แล้วผมทำแนวนี้ แนวเก่าเดี๋ยวค่อยไปแจ้งเรื่อง เปลี่ยนแนวแล้วนะจ๊ะ เพิ่งเปลี่ยนไม่นานที คลิปผมมันอาจจะลง แบบนี้ไงคลิปนี้ก็ไม่เกลียนแล้วกัน เจ็บคอหมดแล้ว เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วก็เต็มที่แล้วนะ คลิปพรุ่งนี้ต้องไปสอบอ่ะ เออ เอาง่ายๆ เบื่อมาก เบื่อ นี่ ขอผมแบบ ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะ อย่าแป๊บนะ ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะ รู้สึกมันเฟี้ยวกว่า ไอ้เฟี้ยวกว่าแหละ เออ แล้ว เพื่อ ตอนแรกผมก็คิดว่า Minecraft เอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนแรกผมว่าการอัดคลิปนี่ ไม่ได้ดีเตียอะไรเลย เอ้ยไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง ขอนึกก่อน อดีต อดีต ตอนแรกอะผมหวังเงินจาก YouTube นะ แต่ว่าพอ รู้สึกเริ่มทำไปผมเริ่มชอบ YouTube ขึ้น เพราะ ผมไม่ได้ต้องการเงินครับ ผมต้องการคนดูที่ ชอบผมและสนุกไปกับคลิปผมเท่านั้นนะ คือเงินผมไม่สนอะ เออ เอาง่ายๆ เดี๋ยวฝนตก แค่นี้ก่อนดีไหม มันคงจะไม่มีตัวอะไรแปลกๆเกิดนะ โอ้ต้นไม้ใหญ่เกลียดมากครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เออโคตรเกลียดเลย กิ่งก้านมันเยอะเกินอะ ไม้เราอาจจะไม่เยอะทีอะ part แรก ก็เยอะแล้ววะ ไอ้ part สองดิเออ part สองไอ้ part สามดิ ช่างแม่ง part ไหนก็แล้วไป อย่ามีตัวอะไรแปลกๆเกิดมาก็พอ เหี้ยฟ้าผ่าด้วยวะ ชิบหายละ ไม้เรายังตัดไม่เสร็จครับ ตัดด้วยมือเนี่ย ขวานพังละ โอเค ตอนแรกผมก็อยากได้เงินจาก YouTube มาก ตอนนี้ผมว่ามันไม่จำเป็นแล้วครับเงิน ผมจำเป็นแค่คนดูที่ชอบของคลิปผม และ ผมอยากรู้ว่า เหี้ยฝนตก หาทางกลับบ้านไม่เจอ ไม่ชิบปงแล้ว เหี้ยเหี้ยชิบปงชิบปงชิบหาย ไอ้เหี้ยมาสเกล ไม่ไอ้สัตว์มาจาก มาสเกลตันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า อย่าทำผมอย่าทำผม อย่า อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าอย่า ผมกลัวเฮ้ยไอ้เหี้ยมาสเกลเกิด อย่าทำผม ไอ้เหี้ยบ้านก็หาย ไอ้สัตว์มาสเกล ไอ้เหี้ยสเกลตันเอ้ย เวรกรรมตาลิบัน โอ้ยไอ้สัตว์ แม่งพาสองจะมาสเกลรัวๆเลย หนีกลับบ้านแป๊บจำทางกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมขอให้ถูกขอให้ถูก ไอ้เหี้ยมาสเกลเต็มเลยว่ะ จะบอกหน้าบ้านก็มีนะมาสเกล จะไม่มีนะแม่งยิ่งมองอะไรไม่เห็น เฮ้ยอะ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 เดี๋ยว มาเจอปลาสลามเฉยไอ้สัตว์ ไม่ โอ้ยตกใจนึกว่ามาสเกลอีก อยากปิดมอนเตอร์ แต่นี่คือการเอาชีวิตรอด อ๋อนั่นไงบ้านอยู่แม่งเวียนตั้งแต่เอ้ยแต่ว่ามันมีป่าสลามอยู่ใกล้ๆนะ นอนแป๊บ รู้สึกว่าตัวเองมัน เจอม้าสเกลไอ้สัตว์ โอ้จะมีเสียงไม่ขยับนะครับ เก็บแป๊บ ขอไปสู้หน่อยได้ไหมอยาก อยากได้มาสเกลมากเลยว่า มาสเกลแม่ง เกิดมาได้ใหญ่วัดตั้งหลายตัวหนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับเราเนาะ ใช่ใช่เอาอาหารไปนิดนึงหิวมาก เดี๋ยว กินเนื้อวัวเลย ไม่ทราบแล้วผมจะขึ้นยังไง ดินเอาสักสี่ก้อนก็คงพอมั้ง นี่แม่งไว้ไหนดี อ่าไว้นี่แล้วกัน ไปเราไปล่าสเกเลตัน ไม่เจอมาสเกล อยู่ไหนวะมาสเกล มีดาบแล้วไม่สู้พอไม่มีดาบแล้วสู้อีก นั่นไงเต็มเลยครับ หนึ่งได้หมวกเหล็กครับ มันเป็น part ที่ภูมิใจมาก อยากถ่ายรูปมาสเกลอ่ะ ไอ้สัตว์เอา เฮ้ย ตีมานะเว้ย ไม่ มาสเกลเอาสัตว์ไปละไปละ มาสเกล มาสเกล โอ้ ว้า ได้นี่ ได้อะไร โอ้โหของกากมากครับ เรียกได้อะไรนะโปร เอาไอ้นี่ก็ได้โปรเจกต์โปรเทคชั่นอะไร โอ้สัตว์ ไม่ ไม่ไม่ไม่ แต่ตายแน่ โอ้ ว่าแล้ว อะไรวะ แมปนี้มีแต่มาสเกล ฟ้าตัดคลิปแป๊บขอไปกินไอ้ เซ็งโว้ย เริ่มละเริ่มละเริ่มไม่พอใจกับ อี อี สเกลเลตันงี่เง่าอะไรเนี่ย เราจะไปฮ่องกงไงอะเฟย เดี๋ยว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 ผมขอผิดมอนได้ไหม ผมรู้สึกว่ารำคาญมากอะ ขออนุญาตจริงๆครับ ช่างแม่งครับไปเก็บของก่อน ของหายมันได้แม่ง ทำให้มัน แม่งเกิดเยอะจริงว่ะ ฟ้าผ่าดิโว้ย พาดิพาดิไอ้สัตว์ พอแบบนี้เราไม่พา พา เฮียมันไม่พาวะ ไม่พาแม่งไม่งตี หรือว่ามันไม่เกี่ยววะ อ๋อไอ้สัตว์ เอาแล้ว อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเสียดายของว่ะหายหมดเลยเนื้อสัตว์อะไร เอ้าไม่หายวะ เดี๋ยวดาบกู ไม่ไหวแล้วนะ คือ โอ้โหเหลืออยู่ตัวเดียววะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ไงดาบ แนวสองนะครับ แนวสาม ขี่หน่อยดิ โอ้โห ตัวนี้ ใกล้ตายแล้วว่ะ ให้มันกินอะไรวะ อ่า ไม่ใช่ นี่ใช่ไหม เราก็กินว่ะ กระดูกใช่ไหม เจอเหี้ยแม่งมาสเกลนะครับ ถ้ามันก็เป็นผลดีนะ เจอมาสเกล คือทุกคนก็เห็นใช่ไหมฝนตกมาสเกลเกิด ไอ้ตรงนั้นก็มีตัวหนึ่งใช่ไหม ถามว่าใช่ไหม ใช่แน่นอนครับ ผ่าดิเว้ย ทุบแม่ง ไม่ผ่า ไม่ผ่า เอ๋อ เฮ้ย บ้านแม่มด ชิด ยังมีแม่มดด้วย เฮ้ย สวยว่ะ สวยว่ะ ผมเคยเจอประสบ มาเจอกับ มา มาไอ้สัส นี่ได้น้ำยาฮิว ไม่ต้องมา พูดว่าไม่ดีแบบนั้นนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี พูดบ่นอะไร ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ คือคนข้างบ้านเขาไม่มี มารยาทคือก็ไม่รู้ไงว่าผมเป็น คนแคสเกม ว่าไม่บอกเองวะ บอกแล้วเนาะ ว่าก็จะ ว่าเขาไม่รู้เรื่องวะว่าการแคสเกมคืออะไร อ๋อ นึกว่าเจอมาสกิลตกใจ ก็เดินหาอาหารนิดนึงนะ แม่งมองไม่เห็นเลย เรนเดอร์ไม่ได้ มันไม่ใช่แนวผมเลยวะ มาสกิลก็พินพลาดเลย นี่ขี่ได้นะ ก็ขี่ได้ อันนี้ก็ขี่ได้โอ้โหเลือดเต็มเลยว่ะตัวนี้ ดีดีดี แล้วผมว่ามัน ในบ้านแม่มดมันมีน้ำยานี่ด้วยว่ะ ขอไปตักหน่อยนะไม่รู้น้ำยาอะไรเลยเก็บมาก่อน ถ้าผมตัดคลิปโดย โอเคตัดคลิปแป๊บนะ แป๊บเดียวขณะนี้ ผมได้มาอยู่ใน บ้านแม่มดเรียบร้อยแล้ว ตักยานิดดิเฮ้ยยาอะไรวะ กินดูดิ มันเรื่องแสงด้วยวะ ทำไมมันเรื่องแสง อ๋อมันเรื่องอยู่แล้ว กินหน่อยนะเฮ้ยยาฮิวนี่ไม่จำเป็นละกินหน่อย อืมอะไร ไม่รู้ครับ <laughs> ผมไปมั่ว เฮ้ยเดี๋ยวเรามา คราฟที่ขุดเลยได้ไหม ไม่มีไม้ไม่ไม่มีอะไรเลย หินก็ไม่มี เฮ้ยไม้ตัดแถวนี้ได้แต่ตัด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  แป๊บนะ อยากได้หม้อนี้กลับบ้าน มีหินไหมแถวนี้ ไม่รู้ดิมีหินไหม ขุดแป๊บดิ แป๊บนะครับ เกียร์ซอมบี้มาเต็มเลยว่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว โอเค ตัดคลิปแป๊บนะ โอเค กลับมาละ อ่าเมื่อตะกี้ก็ อืม ตามนั้น หมวกแป๊บเยอะเกิน เก็บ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  ผมอยากให้อะไรดีวะ โอเค นี่ก็ไปขุดหม้อมาแล้ว โอ้ ได้เนื้อมาเนื้อหมูนะสี่อัน โอ้อิ่ม อิ่มครับ เดี๋ยวไปล่าสัตว์กับ แค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าตัวเองแป๊บ โอเคครับ อ่า ถ้าใครชอบอย่าลืมคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ไปละ บาย กด sub ด้วย แชร์ด้วยก็ได้ sub ก็ได้ แชร์ก็ได้ ไลค์ก็ได้ โอเค ไปละ บาย เฮ้ย เลื่อนดิเว้ย